ที่นี่คือหนึ่งในราชอาณาจักรแรกของประเทศไทยครับ ที่ยังคงความสมบูรณ์และความสวยงามไว้ได้อย่างครบถ้วน ทั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและตำนานเล่าขานต่างๆ และที่นี่ก็ยังเป็นหนึ่งในมรดกโลกอีกด้วยครับ พร้อมทั้งยังเป็นต้นกำเนิดลายสือไทยที่เราใช้กันจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ และก็ยังมีร้านอาหารที่เรียกได้ว่ามีแห่งเดียวในโลกด้วยครับ
อืม อันนี้ก็อร่อย
และเพื่อนๆจะได้พบกับเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ ในเที่ยวสุโขทัยใน 1 วันครับ
สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาว Our Journey นะครับกับบรรยากาศที่แสนสดใสของวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับตำนานนะครับ ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตำนานที่เป็นหนึ่งเดียวของที่นี่นะ Oh my god! และมันจะเป็นที่ไหนต้องรอติดตามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางสิครับไป
และสถานที่แรกนะครับที่เรามากันนั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั่นเองครับเพื่อนๆ ที่นี่นะครับได้รับเลือกเป็นมรดกโลกนะครับในปีพ.ศ. 2534 นั่นเองครับ ร่วมกับอีก2อุทยานนะครับภายใต้ชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารนั่นเองครับแสดงว่าที่นี่ต้องสวยงามมากๆแน่นอนเลยครับ
จากที่ไหน
กรุงเทพครับ
ผมพี่มาเที่ยวคนเดียวเลยอ่ะ
ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
แล้วก็ในส่วนของค่าเข้าชมอุทยานนะครับจะอยู่ที่ 20 บาทนะครับแล้วก็จะมีค่ายานพาหนะอีก 50 บาทนะครับแต่ราคาเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตหรือยังนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ
เป็นวัดที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีอีกจุดหนึงก็คือวัดศรีสว่างที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นแบบเบตเตอร์เลสนะครับผม แล้วก็มาอีกทีก็คือพ่อขุนรามที่เราจะเป็นจุดสุดท้าย
อ๋อ
ก็คือวัดมหาธาตุถ้าพี่ใช้เวลาเยอะก็ไม่เป็นไร
โอเคครับ และเราก็มาถึงจุดแรกแล้วนะครับ เป็นวัด มหาธาตุนั่นเองนะครับ ที่ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คใหญ่ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะครับแดดร้อนมาก แล้วก็จากที่เมื่อกี้น้องเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าสถาปัตยกรรมที่เนี่ยจะมีการผสมผสานระหว่างอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็อาณาจักรอยุธยานะครับ โดยสังเกตจากฐาน ของ ตัวปราสาทนะครับ ถ้าเกิดฐานสูงๆเนี่ย จะเป็นของอยุธยานะครับ แต่ถ้าเกิดฐานเตี้ยๆเนี่ยจะเป็นของสุโขทัยนั่นเองครับ เมื่อกี้น้องไดเวอร์เขา อธิบายให้ฟังนะครับโอ้ ให้ความรู้ดีมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะ
ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญและใหญ่ที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าด้านในของวัดเนี่ยจะประกอบไปด้วยวิหารต่างๆนะครับ รวมถึงองค์เจดีย์มากกว่า 200 องค์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยยังเป็นสถานที่ที่ผสมผสานระหว่าง 2 อาณาจักรด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสุโขทัยและก็อยุธยานั่นเองครับเพื่อนๆ
นี่นะครับก็เป็นรูปสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าวัดมหาธาตุเมื่อก่อนก็จะหน้าตาแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ถ้ายังอยู่นี่คิดว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลยนะครับที่นี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับที่เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าเป็นศิลปะของสุโขทัยนั่นก็คือพระพุทธรูปนั่นเองครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีนะครับพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีความอ่อนช้อยนะครับมีทรวดทรงองค์เอวนะครับของที่นี่นะครับผม เพราะว่าในสมัยสุโขทัยเชื่อว่าชาติหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นสตรีนั่นเองครับ
และนี่นะครับก็คือในตัวอย่างที่บอกไปนะครับว่าโบราณสถานทั้งสอง ยุคสมัยนะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับนี่ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับในฐานที่มันสูงอันเนี้ย ก็จะเป็นในสมัยของอยุธยานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของฐานที่ว่าเตี้ยกว่านี่ก็จะเป็นในส่วนของสุโขทัยนั่นเองนะครับ เราสามารถแยกยุคสมัยของราชอาณาจักรทั้งสองได้จากฐานของตัวโบราณสถานนี้นะครับ
และนี่นะครับก็เป็นเจดีย์9ยอดนะครับที่น้องไดเวอร์ของผมเมื่อกี้เขาอธิบายไว้นะครับถ้าเพื่อนๆก็จะเห็นก็คือจะมียอดปรางนะครับที่เป็น ยอดใหญ่นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ถูกรอบล้อมด้วย องค์ปรางเล็กๆนะครับด้านข้างนะครับอีกทั้งหมด8ปรางนั่นเองนะครับก็อีก8ปรางที่เหลือนะครับก็จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างของไทยและก็ของขอมนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆดูดีๆก็จะเห็นนะครับว่า แต่ละปรางก็มีความแตกต่างกันเนาะแต่ว่าออกมาลงตัวและสวยงามมากเลยครับ เสร็จจากวัดมหาธาตุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปอีกวัดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในนี้ยังมีอีกหลายสถานที่เลยที่สวยงามนะครับ และจะเป็นวัดไหนต้องรอติดตามนะครับ ไปกันเลยครับ ร้อนมาก
ตาลที่สองเพราะว่าเขามีตำนาน มีคำบอกเล่าจากนักศิลาว่าดงตาลเป็นที่ เวลา พ่อคุณรามเขามา คือที่พ่อคุณรามเขาจะมีกระดิ่ง ไว้
กระดิ่งร้องทุกข์
ใช่แล้วเวลาเขามาแบบว่าราชการหรือว่ามาเคลียร์ปัญหาอะไรเขาจะไปที่ดงตาล
อ๋อ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดศรีสวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นศิลปะแบบขอมนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์เด่นของ ที่นี่ เอกลักษณ์เด่นของที่นี่นะครับ ก็คือ วัดเนี้ยจะหันหน้าไปทางทิศใต้เพื่อเป็นการน้อมเคารพในส่วนของพระปรางสามยอดที่ลพบุรีนั่นเองครับ ได้ความรู้มาจากน้องอีกทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของผนังที่เพื่อนๆกำลังเห็นเนี่ยนะครับ ก็ทำมาจากศิลาแลงล้วนๆเลยนะครับ อาจเพราะว่ามันเป็นศิลปะแบบขอมนั่นเองนะครับผม สวยไหมครับ สวยมากเลยเนาะ แล้วก็ผมอยู่ด้านหลังพระปรางสามองค์นะครับ พระปรางสามองค์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของพระศิวะ พระวิษณุ แล้วก็พระพรหมนะครับ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยในสมัยสุโขทัยเมื่อก่อนก็มีความเชื่อเกี่ยวกับ ภูตผีปีศาจอยู่นะครับ ก็มีการบูชาพวกเทพอะไรแบบนี้อยู่ก็เลย มีวัดนี้อยู่ใน ราชอาณาจักรของสุโขทัยนั่นเองนะครับผม เป็นอีกสถานที่หนึ่งเลยที่สวยนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้เนาะ แล้วก็อยู่ทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเคารพพระปรางสามยอดที่ จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับผม วันนี้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนมันไม่มีหรอกนะหน้าต่างอะไรเงี้ยเขาก็ทำการ เซาะร่องกำแพงนะครับ ให้เป็นช่องลมเพื่อให้ลมพัดผ่านนั่นเองนะครับ เป็นเทคโนโลยีของคนในสมัยก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็หลายๆหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ นำมาใช้เป็น ตัวตกแต่งนะครับ บ้านให้ดูมีความโมเดิร์นยิ่งขึ้นนะครับ
ซื้อของซื้ออาหารแล้วก็นั่งกินขันโตก ชมพระอาทิตย์ตกได้
อ๋อมีขันโตกด้วยครับ
คือขันโตกมันจะเป็นแค่เป็นขันโตกแล้วก็เป็นเสื่อให้เราเฉยๆก็คือเอาง่ายๆคือมันคือที่นั่งนั่นแหละ
อ่า
ด้านขวานี่เป็นตะพังเงินปกติเราจะจอดก็ได้หรือไม่จอดแต่ถ้าหนูพามาจะไม่ค่อยจอดแล้วแต่ลูกค้าจะลงเปล่าเพราะว่าก็จะไม่ค่อยมีอะไรก็จะมีแค่เห็นเท่าที่เห็นเนี่ยนะ คือต้นโพเราก็จะไปจอดอีกทีก็คือ
อืม
วัดพระศรี งานน่ะจะอยู่ ที่วัดพระศรีนี่แหละครับก็คือจะมีพวก งานการแสดงนางนพมาศท้าวสุจุลลักษณ์อยู่ด้านเกาะกลางด้านใน
อืม
วัดสระศรีแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่มีความสำคัญและก็สวยงามอีกแห่งหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าตัววัดเนี่ยอยู่ใกล้กับสระน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าตะพังตะกวนนั่นเองครับและที่ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญเนี่ยก็มาจากว่าที่สระน้ำเนี่ยจะเป็น จุดแลนด์มาร์คหลักเลยที่เขาจะมาทำกิจกรรมประเพณีลอยกระทงกันนั่นเองครับ
เอาละครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสระศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในเขตอุทยานสุโขทัยนั่นเองนะครับ วัดนี้ก็มีความสวยงามนะครับเพราะมีสระน้ำรายล้อมนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น จุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับในวันลอยกระทงนะครับที่เขาจะนิยมมากันนะครับของสุโขทัยครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
และจุดเด่นของวัดสระศรีนะครับ ที่เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนก็คือองค์เจดีย์นะครับทรงระฆังคว่ำนั่นเอง แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยไว้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยจะเป็นจุดที่สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ และในจุดต่อไปนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้กับองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไหว้ท่านเนี่ยก็มาทำความรู้จักประวัติของท่านกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน องค์พ่อขุนรามนะครับเป็นกษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะครับในรูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับ และท่านก็จะมีกระดิ่งร้องทุกข์นะครับที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยถ้าเกิดชาวบ้านคนไหนมีเรื่องที่จะร้องทุกข์นะครับก็ให้มาสั่นกระดิ่งนะครับ และท่านก็จะลงมาตัดสินเรื่องราวเหล่านั้นนะด้วยตัวท่านเองเลย และก็อีกอย่างหนึ่งครับท่านเป็นผู้ที่คิดค้นตัวอักษรไทยนะครับที่เราใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง และสิ่งนี้นะครับที่ทำให้ท่านได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่เป็นมหาราชองค์แรกของประเทศไทยอีกด้วยครับเพื่อนๆ
ว่ากำแพงอะเห็นไหมเมื่อมันเป็นมันไม่เหมือนวัดสวรรค์วัดศรีสวรรค์คือศิลาแลงทั้งก้อนเลย อันนี้เป็นเสาหลักเมืองของสุโขทัยเป็นหลักแรก แล้วมีสองที่มีที่ สุโขทัยประวัติศาสตร์ กิโลแรกเป็นเสาหลักกิโลแรกของที่นี่
อันนี้ก็เป็นรถที่ผมใช้นะครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับที่ Facebook ของเขาเลย แล้วก็ยืนยันครับว่าบริการดีสุภาพแล้วก็ความรู้แน่นมากครับ
เอาละครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่นี่ก็มีตำนานด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมในช่วงนี้ได้เลยครับไป ช่วงยังไง สิ
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระนเรศวรเนี่ยได้ยกทัพนะครับออกไปรบที่สวรรคโลกนะครับ แล้วก็ได้แวะพักที่วัดศรีชุมแห่งนี้นั่นเองครับ แล้วก็ในการออกไปรบเนี่ยเรื่องขวัญกำลังใจมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับ ท่านจึงออกอุบายครับให้ทหารท่านหนึ่งเนี่ยไปซ่อนอยู่หลังองค์พระใหญ่เนี่ยแหละครับ แล้วก็พูดปลุกขวัญกำลังใจเพื่อนๆทหารนะครับ เพื่อนๆทหารเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่คือปาฏิหาริย์หรือเปล่า จึงพากันตกใจนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนั่นเอง และเมื่อขวัญกำลังใจดีนะครับ การรบก็ออกมาดีครับ เพราะว่าครั้งนั้นเราได้รับชัยชนะมานั่นเองครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ พระพุทธรูปที่นี่สวยมากเลยใช่ไหมล่ะครับ โอ้โห แค่เข้ามาดูก็คุ้มแล้วครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้มานะ ผ่านมาที่จังหวัดสุโขทัยต้องแวะนะครับที่นี่ สวยจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ แล้วเราจะพาไปร้านที่มีหนึ่งเดียวในโลกครับ จะเป็นที่ไหนต้องรอติดตามนะครับ ไป
และในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ ร้านอาหารที่เรียกว่ามีหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือร้านข้าวเปิ๊บยายเครื่องนั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขาที่อื่นนะครับ และที่นี่มีด้วยกัน 3 เมนูนะครับ ได้แก่ข้าวเปิ๊บนะครับ มีพันครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับก๋วยเตี๋ยวแบร์นั่นเองครับเพื่อนๆ ถึงเมนูจะน้อยนะครับ แต่คุณภาพจัดเต็มครับ
Are you ready?
อืม อันนี้ก็อร่อย
อื้อฮือโคตรอร่อย ดูอีกครั้งชัดๆโคตรอร่อย หมดแล้วครับ3อย่าง แป๊บเดียว มีเมนูแค่3เมนูนะครับร้านนี้ก็จะเป็น ข้าวเปลือกนะครับก๋วยเตี๋ยวแปรแล้วก็หมูพัน อร่อยทุกเมนู เดี๋ยวหาว่าตอแหลดูปากชัดๆอร่อยทุกเมนู สั่งได้เลย ราคาย่อมเยาด้วย แล้วก็ เดี๋ยวจะ พาไปดูกระบวนการการทำ ก๋วยเตี๋ยวของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ อ้อแล้วก็เอกลักษณ์ที่เด่นชัดของร้านนี้อย่างหนึ่งนะครับคือเขายิ้มแย้มกันมากอารมณ์ดีกันมากเลยครับแล้วก็บริการดีด้วยนะครับต้องมากันนะ น่ารักทุกคนเลยทุกคนดูเป็นแบบเป็นมิตรมากอะ friendly สุดๆเป็นร้านที่เหมือนเรามากินร้านแบบบ้านคุณยายคุณย่าญาติๆเราอย่างเงี้ยเลยครับให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลย ดีนะครับดีดีเลยต้องมานะเพื่อนๆ
ก่อนรอแป้งสุกแล้วก็ใส่ผักนะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้ขายาว
วายป้าแอ๋วน้ำตาลเราอยู่ไหนเนี่ย ป้าแอ๋วน้ำตาลเราอยู่ไหน ทำไมไม่มีน้ำตาลอยู่เนี่ย
V1ค่ะ
ขอหน่อยได้ไหมก้อยเนี่ย
ไอ้ ข้าวคั่วเอาข้าว
อ้าว
ตำนาน ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ทำใส่กล่องกลับบ้านค่ะ
อืม อ๋อ อร่อยมากเลยครับ
เสร็จแล้วก็ ยาวเหมือนเดิมค่ะ รอสักครู่นะรออีกแป๊บนึงจะทำก๋วยเตี๋ยวแบร์แล้วค่ะ
ครับฟังเลยครับ
ไฟ
ดี
ถ้าไฟไม่ถึงคนแผ่นแป้งก็จะแตกแบบนี้ กันนะ
ก็จบแล้วนะครับกับทริปอุทยานสุโขทัยนะครับ แล้วก็ร้านข้าวเปิบยายเครื่องนะครับหนึ่งเดียวในโลกครับไม่มีสาขาอื่นนะครับหนึ่งเดียวในโลกขอย้ำอีกทีหนึ่งอร่อยมากครับทุกคนในร้าน friendly มากแล้วก็ใจดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวอุทยานเองก็เป็นมรดกโลกนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวกันนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ สถานที่ดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอ้ออย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา All Journey ด้วยนะครับ และครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนต้องรอติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวีดัสสวัสดีครับ บ๊ายบาย